ราศีที่สิ่งที่คิดและคาดหวังเอาไว้จะสมหวัง สิ่งที่ดีมัดรวมกันเข้ามาหาคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง Pad Horo Tarot จะมีราศีใดกันบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีพฤษภ ราศีพิจิก ราศีธนู และราศีเมถุนครับ อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีในช่วงนี้กำลังเริ่มทำให้คุณรู้สึกสบายใจเพิ่มมากขึ้น คนที่ดีกำลังมอบโอกาสให้กับคุณ ได้พบได้เจอคนที่ดีเข้ามา การงานมีความก้าวหน้า การเงินคล่องตัว บางคนมีโชคลาภเข้ามาอีกด้วย ใครมีความรักก็จะได้พบกับความรักที่ดี ใครที่ยังโสดจะได้เจอคนที่ดีเข้ามา คลั่งรักกันหนักมาก ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ
วอลเปเปอร์ประจำวันเกิดด้านท้ายคลิป สามารถแคปและโหลดเอาไปใช้กันได้นะครับ